สวยครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆตอนนี้ผมอยู่วัดถ้ำผาเด่นนะฮะวัดที่มีพระปางนาคปกนะครับ สวยงามนะเดี๋ยวเราขึ้นไปต้องขึ้นนะฮะ จ่ายค่ารถนะครับคนละยี่สิบบาทเราขึ้นไปนะครับ นะครับเพื่อนๆนี่ <laughs> ทำเป็นเล่นไปบอก <laughs> เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันว่ามีอะไรฮะ
ห้าพันล้านบาทเนาะ นี่คือพระอุดมสมบูรณ์นะคะให้
บรรยากาศร่มรื่นเพื่อนๆมีสวนป่ามีอะไรเต็มเลยนะฮะวัด
ตั้งไว้ บุญของท่านคุณคุ้มหินลาดจากกาฬสินธุ์ของครอบครัวยี่สิบบาทสาธุค่ะแล้วก็คุณยอดสาธุค่ะ
สร้างไว้
นางสาวชนทิชาสงศรี ของครอบครัวของครอบครัวจากสกลนครนี่ก็เป็นเจ้าภาพสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมหนึ่ง
เพื่อนๆพอเข้ามาด้านในก็จะเป็นลักษณะ นะครับไม้แกะสลักนะฮะ
ร้อยบาทค่ะสาธุค่ะ
คล้ายๆกับหลายๆวัดที่เรามาเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ
ต่อยอดกฐินด้วยนครเป็นเจ้าภาพสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรม ของครอบครัวของท่านเนาะหนึ่งร้อยบาทนะคะสาธุค่ะ แล้วก็ นางสาวเฮานะคะเดี่ยวเรนะเดี่ยวเรของครอบครัวจากชัยภูมินี่ก็เป็นเจ้าภาพสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรม หนึ่งร้อยบาทค่ะสาธุค่ะ แล้วก็นางทองใสดอกพิกุลนะคะ
ครับเพื่อนๆก็
คุณสาววรนะ
จุดนี้ก็เป็นจุด
อาศัยช่างทองของครอบครัวจากนครพนมนี่ก็เป็นเจ้าภาพสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมต่อยอดกฐินด้วยมีจำนวนปัจจัยร้อยบาทนะคะสาธุค่ะ
ชมวิวได้นะฮะแล้วก็ นะครับถ่ายรูปได้ด้วย จุดชมวิวนะฮะ สวยงามครับ นะ ในอาคารก็มีไม้แกะสลักแล้วก็ไม้ต่างๆนะครับ
นางพีพรหอมร่วนของครอบครัวจากกาฬสินธุ์หนึ่งก็เป็นเจ้าภาพ สร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมแล้วก็ต่อยอดกฐินหนึ่งร้อยบาทนะคะสาธุค่ะ อนุว่าหนึ่งร้อยบาทนะคะสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมแล้วก็ต่อยอดกฐินด้วย อันนี้ก็จะเป็น ไพศาล
อธิษฐานขอพรแล้วปักต้นนะคะดอกไม้กันนะคะ
รวมแล้วเป็นสามร้อยยี่สิบบาทนะคะจาก
อธิษฐานขอพรแล้วปักต้นนะ
ชัยภูมิได้มาเห็นความสวยงามของวัดถ้ำผาแด่นนะรอยเท้ารอยทางของวัดถ้ำผาแด่นเกจิอาจารย์ครูบาอาจารย์ค่ะครูเต็ม นะคะสร้าง
เสื้อครับนี่เป็นพืชเป็นเสื้อครับเพื่อนๆแล้วแต่ราคานะฮะ
วัดตามหลักฐาน ทางสำนักพุทธศาสนาแห่งชาติที่ได้บันทึกไว้นะคะอย่างเป็นทางการนะบันทึกไว้เป็นหลักฐานนะคะเป็นวัดมาตั้งแต่ปีสองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม
เนี่ย อันนี้แบบปัก กับแบบสกรีนก็มีนะครับ
นะคะ
แล้วแต่ชอบ
เป็นวัดมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม
ตัวมันเล็กใส่ ครับ
สำนักพุทธศาสนาแห่งชาติได้บันทึกไว้นะคะเป็นหลักฐานให้พวกเราได้ชมลูกหลานรุ่น พระไทยย่อผบรประธานในวัดท่ามาแดดในโอกาสวันเฉลิมพระเรียนว่าท่านอยากให้มาก็มา
เพื่อนๆพอเราขึ้นมาถึงด้านบนนี้ก็จะ
ไว้หน้าไป
มาเจอกับ
พระนานาที่ไหนย่อของ
พระนะครับ
ลงข้าราชการที่เก้าของพ่อของเราซึ่งก็เป็นวัดเดียวในจังหวัดสกลนครที่
ที่แกะสลักจากหินนะฮะ ประจำวันเกิดนะครับก็มาทำบุญได้นะครับ
ได้
นะ สวยงาม
รับพระเมตตาเนาะได้รับพระราชทานพระนานาที่ไทยย่อพอปรนะคะ
สวยนะฮะ สวยงามมาก
พระนานาที่ไทยย่อผบรของ ชาวสกลนครเพราะว่ามีวัดเดียวในจังหวัดสกลนครเนาะ
พระองค์นี้สวยมากเพื่อนๆงานแกะสลักนะครับ
มีวัดเดียวในจังหวัดสกลนคร จะประวัติเรื่องราวที่แตกต่างกันไป
ครับเพื่อนๆอันนี้เป็น เป็นผ้าสีประจำวันเกิดนะฮะเราทำบุญก็เอามาติดไว้ได้ สวยงามครับ
หลังจากท่าน
แต่ละจุดเนาะ
ดูหลังนี้ ทำให้ เป็นเพียง ที่เป็น ไล่เรียนเนาะไปตักบาตรเสบียงบุญตักบาตรข้าวสาร นะอันนี้ได้หลังที่หนึ่งต่อไปด้วยระยะเวลาที่สี่หลังที่สี่คือศาลาอุดมสมบูรณ์หลังที่ท่านมาเข้ามาชมศาลาหลังงามๆด้านในนี้มีเสาศาลานะไม้เก่าแก่ไม้หักของล้ำค่ารวมไว้ที่วัดท่ามาแดดและรวมไว้เฉพาะ ศาลาแต่
กับบริเวณด้านบนนี้ก็เป็นไฮไลท์นะฮะก็คือจุดนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆ พระพุทธรูปปางนาคปกนะครับ สวยครับเพื่อน บริเวณนี้ใครจะเดินลอดก็ได้นะครับ นะเขาเรียกว่าลานนาคราชเนาะ มันเป็นศิลปะนะฮะที่งดงามอยู่แล้วนะครับ นะ มาดูได้นะครับมาลอดได้ วัดถ้ำผาแด่นนะฮะ สวยงามครับ
ครูเป็นเจ้าภาพสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรม หนึ่งร้อยบาทค่ะสาธุค่ะ